ขณะนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนหลวงรเก้านะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ บึงหนองบอน
อ่ะบึงหนองบอนนะครับมาผิดที่เราอยู่กันที่บึงหนองบอนนะบึงหนองบอนนะครับอ่า ไม่ใช่สวนหลวงรเก้านะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ นะครับตอนนี้ก็มีคนปั่นจักรยานเล่นกันด้วย นะครับ ตอนนี้เรา นะมีบึงน้ำ
ที่ออกกำลังกายด้วย
มีน้ำสวยมาก
มีที่ออกกำลังกายด้วย
ก็แบบที่สวิตนะฮะ อันนี้มีให้ปั่นจักรยานด้วย ก็จะมีถนนให้ปั่น
อูไม่น่าล่ะหอหลวงรอเก้าเขาถึงจะให้ปั่น มันมีปั่นอยู่ตรงนี้
โห ยอด อืม ตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่เรียกได้ว่าสวยมากเลยนะเนี่ยบอกเลย คนมีเรืออืมสุดยอด